เติ้ลฟอร์มดีชาแนล
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดี Reaction จี ที เอ วันนี้ผมก็จะมา Reaction ของแก๊ง Dark Side นะ ก็มีคนร้องก็อ่า Lil Wave Lasarus แล้วก็ Sawmenow นะ อันนี้ก็สปอนเซอร์ก็พันเยสเซอร์นะ สปอนเซอร์ของแก๊งนี้นะพันเยสเซอร์นะ ไว้เป็นยังไง let's go เพลงนี้ก็มีแรปเปอร์คนหนึ่งที่เขามาให้ผม react นะ ผมก็จัดไปอย่าให้เสียนะ ผมก็ยินดี react นะ เพราะว่าช่องผมก็ไม่ค่อยมีอะไร react อยู่แล้วนะ
Okay.
ผมก็ว่างๆอย่างเงี้ยผมก็เลยจัดไปนะ Dark Side
พูดมาแกง on the map That's I top on the way แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้สองไว้พวกกูออกล่าเป็นราชสีห์เดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้เสีย
เฮ้ยเสียงเสียงโคตรเฟี้ยววะคนนี้อ่ะ เนี่ยราชสีห์อ่ะ
On the top with the homie Dark side we got we O G พูดมาแกง on the map Dark side top on the way แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้สองไว้พวกกูออกล่าเป็นราชสีห์เดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้เสีย
เสียงโคตรเฟี้ยวอ่ะคนนี้ ไม่รู้ว่าเสียงใครนะคนนี้อ่ะ
On the top with the homie Dark side we got we O G จะ stop play with my gang คิดจะเล่นกูไม่ดูแวงปากฉลามกูพร้อมก็ไปแทงแกกู real talk no cap และทุกคนแม่งก็รู้พวกกูคือ
เนี่ ย
dark side ตามในของพวกมึงคือวางใจพวกคนยกให้พวกกูคือตัวร้ายถ้ามึงต้องการมึงก็เตรียมตัวตายไม่ได้ดีแต่พวกกูไม่ได้ดีแต่พลาม skill ของพวกกูแม่งอยู่ระดับหน้าที่มึงทำยังไม่กูที่มึงทำยังไม่ได้กูสู้กับหกล้านไปกับบ้านที่กูได้เจ๊พอจะนำทับมึงก็เดินมามึงต้องคำนับมึงพูดอะไรกูไม่ฟังครับโดนสอบข้าแล้วก็อามพักมันระวังนะ
โคตรเฟี้ยวเลยคนนี้คนแรก แบบแรป flow แบบ energy อ่ะ บวกกับ auto-tune โคตรดีอ่ะ
สู้เขาว่ากูจะมาพวกมึงไม่กล้าห้าว dark side พร้อมลาพวกกระจอกออกมาได้
เนี่ย
ชนะพวกกูไม่ได้มึงคงกลับไปเศร้า
ใครหัวหน้าแก๊งวะ
พวกกูคือ dark side จำเอาไว้กูพูดมาแค่ on the map Dark side top on the way แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้สองไว้พวกกูออกล่าเป็นราชสีห์เดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้
เนี่ย
เสีย On the top with the homie dark side we got we O G
Dark Side โลโก้ ก็คล้ายๆ ราชสีห์ออกล่า
พูดมาแค่ on the map Dark side top on the way แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้สองไว้พวกกูออกล่าเป็นราชสีห์เดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้เสีย
หรือเปล่าวะ เออ ใช่แหละ
On the top with the homie dark side we got we O G
มึงเล่นกับเสือเล่นกับสิง I don't talk with คนไม่จริง เล่นโง่โง่มึงไม่ต้องคิงมึงจะตายเพราะเรื่องผู้หญิง
เสียงใครร้องวะ
กูมาเป็นแกง พวกมึงยังไม่รู้ว่าใครที่วินลดเงินทองแกงในที่กิน แพมเหียไรกูไม่ได้ยินเพื่อนส่ง จี พี เอส มึงเจอดีเอสล่าอย่ามาก่อกูไม่เห็นค่าสิงโตฝูงใหญ่พร้อมที่จะฆ่าโดนกูยิงเข้าไปที่หน้า
เนี่ย สิงโตพร้อม ล่า พร้อม ล่าเหยื่อ
Wanna talk with me คือมึงต้อง sit down แก๊ กู come around มึงกลับไปคิดเอา
สู่เขาว่ากูจะมาเพราะมึงไม่กล้าห้าว
เฮ้ยเสียงคนนี้แบบโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบมีพลังอ่ะเสียงคนนี้อ่ะ
Dark side พร้อมลาพวกกระจอกออกมาได้ ชนะพวกกูไม่ได้มึงคงกลับไปเศร้าพวกกูคือ dark side จำเอาไว้กูพูดมาแค่
เสียงคนแรกเนี่ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ
on the map Dark side top on the rank แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้ซอกไว้พวกกูออกล่ามึงว่าชิสีเดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้เสีย On the top with the homie Dark side we got we O G พูดมาแค่ on the map Dark side top on the rank แต่ในกระเป๋าแต่ในบัญชีกูมากองไว้ซอกไว้พวกกูออกล่ามึงว่าชิสีเดินมาถึงจุดนี้ไม่มีใครให้เสีย On the top with the homie Dark side we got we O G.
เนี่ยสูทขาวแล้วก็มีอ่า พันเยเซอร์นะเป็นสปอนเซอร์ตรง เนี้ย
Yeah หลบหน่อยไอสัตว์เพราะว่าพวกกูจะเกิดมึงกับกูคนเหมือนกันแต่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตร peak อ่ะ
ที่
นึกว่าจะจบแล้วอ่ะ
แค่มือของพวกกูถือระเบิดยมมาทูตจะมารับเอาความตายเข้ามาเสิร์ฟแสงเทียนพวกมึงดับตั้งแต่ก่อนได้จุดกูต่อยพวกมึงเปิดก่อนเพราะเปิดก่อนจะได้ปูดขนาดที่พวกกูตึงและพวกมึงหย่อนใกล้สุดก็แบบว่าพวกกูทำมาก่อนกูดังกันช็อตมึงได้แต่ก่อนไล่ตูดแกงกูเชิดอยู่ในมุมที่มันดำมืดสัญชาตญาณของนักฆ่ามันอยู่ที่กำพืชตั้งจากพวกมึงที่เอาแต่รับแล้วก็ยังรำมืดขยะอย่างมึงไม่มีค่าพอให้พวกกูจำชื่อย่อกู
เยส อันนี้สูตรอะไรอ่ะ สูตรน้ำเงินว่าสูตรดำนี่ ไอ้เหี้ยโคตรเดือดนึกว่าจะจบเพลงละ มีพีคตอนท้ายอีกวะ เนี่ยราชสีห์ทางหลัง
ดี เอส พวกมึงก็ควรจะ recheck ว่าตีนกูกับหน้ามึงนี่มันก็ข้อพอดีเป๊ะมึงโดนพวกกูมา reset ถ้าเล่นกับกูมึงเละฟรีพวกกูทีเล็กมึงเป็นแค่ผ้าที่เช็ดตีนไว้สัตว์ ไหวทุกตัวครับแค่นั้นแหละเฮียกระจอก
เยสไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะ ก็จบไปนะทุกคนนะ Dark Side ก็นี่ไงสปอนเซอร์เขาก็อ่าพันเจเซอร์นะที่อ่า ไหนวะ โลโก้อยู่ไหนอ่ะ นี่ไงมันเป็นอ่าโลโก้ตรงนี้นะนี่ตรงที่เป็นแถบอ่ะของบองค่ายปก
Okay.
เนี่ยตรงแบบสูตรตรงนี้นะสปอนเซอร์เพลงนี้ก็ Dark Side ก็เป็นของพันเจเซอร์ของพี่ฟิกนั่นแหละเนี่ย เขาก็เพิ่งปล่อยวันนี้แหละวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละ เขาก็ตอนนี้ก็ยอดวิวก็พันสองนะก็มี คนนึงแหละที่ให้ผม react นะ คนน้องไม่รู้น้องเขาชื่ออะไรนะ <laughs> ผมก็ react ให้นะเพราะว่าผมก็ว่างๆอ่ะ โคตรเดือดอะขึ้นมา Dark Side มันก็มีอ่ะ Lil Wave แล้วก็ Lasarus แล้วก็ Sawmenow นะสามคน คนแรกก็อ่า ดีนะมีพลังคนสองก็ มันก็ร้องมันก็ดีเหมือนกันแหละแต่บวกกับ auto-tune มันก็อ่า แต่เสียงไม่ค่อยเสียงร้องชิวๆร้องชิวๆอ่ะเป็นเน้นสไตล์ไปอ่ะ คนแรกคนแรกก็มีพลัง energy ก็กับ auto-tune มันก็เริ่มเดือด ก็มีเสียงมีพลังคนแรกอ่ะ คนสองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็ผมก็นึกนึกว่าจะจบนะเนี่ยตอนที่มันอ่ะเนี่ย ตอนช่วงนี้แหละ
แต่ในก็แต่ในบัญ แก้ววี
หลบหน่อยไอ้สัตว์เพราะว่าพวกกูจะเกิด
เนี่ยซองนี้แหละผมว่านึกไม่จบอ่ะผมก็เลยว่าเลื่อนหน้าจอขึ้นมาเอ้ามันมีตอนท้ายพีท ก็อาจจะเป็นผมไม่รู้คนไหนลองนะเดือดนะมันก็มีเป็นฉากพีท รวมๆก็โอเคนะ ทุกคนก็ฝากแก๊งนี้ด้วยนะก็มีคนแรปเปอร์หนุ่มน้อยคนหนึ่งนะก็ฝากมาก็ฝากด้วยนะแก๊งนี้ Dark Side ก็เหมือนราชสีห์พร้อมล่าเหยื่ออืมก็ประมาณนี้แหละสปอนเซอร์แก๊งนี้ก็ พันเยเซอร์นะก็พี่ฟิกนั่นแหละ จากที่ผมติดตามนะถ้าผม ดูข้อมูลไม่ผิดนะเนี่ยเขาก็เพิ่งปล่อยมา ดูจากคอมเมนต์ก็เดือดจัดนะเพราะว่า มันก็หลายคนนะผมไม่รู้ว่าใครนะผม รวมๆผมก็ react ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ค่อยอ่าตัดต่อเก่งอะไรเท่าไหร่หรอกผมก็ แค่ react แล้วก็เอา intro เอาคลิปต่อต่อต่อไปแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์แค่นั้นจบนะเพราะว่าผมก็ตัดในคอมผมก็ทำคนเดียวนะผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรแค่ ความฝันผมแค่อยากทำ YouTube แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเฉยๆนะแล้วก็ ทำไปเพื่อให้มีคนชอบหรือว่าคนตอบรับอะไรก็ประมาณนี้แหละผมก็พูดมายาวนะ ก็วิดีโอก็เจ็ดนาทีอะไรก็กว่านะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผม เม้นทำเพลงอะไรก็เม้น ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะหรือว่าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ทักแชทมาได้นะเพราะว่าผมก็ยินดีนะ